เฮ้ยฝน
หือ
บักม่วงหลายแรงเดะนี่
หลายอยู่ปีนี้
เรามานาเราบ่ได้เอาแจ่วมานำเว้ย
โอ๊ย มีแต่เกลือหั้นติ คันมึงอยากไปเอาเกลือหั้นติมากิน
พู้นพู้นพู้น หน่วยบักใหญ่หนึ่งนี่มึงเบิ่ง
ก็ใหญ่หั้นแหล้ว ม่วงอกหล่องเดะนี่ สุกมาแซ่บคือหยังหนิ
เออ เป็นตาดกเนาะนี่
ก็ดกอยู่หั้นแหละ
ดอกมันหลาย
เบิ่งติล่ะ ดอกมันขึ้นมาใหม่บักหลายหนึ่ง
เออ เป็นตารังมดแดงหลายพร้อม
อย่าไปอย่าไปกินดิบเถาะล่ะ เอาไว้ท่ากินสุก เฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงนั่นแซ่บ
นี่บ่
แม่น บักม่วงเอิกหล่อง นี่ล่ะเขาเอาไปเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วง
เอ้า มันเป็นบักม่วงน้ำ น้ำดอกไม้ซั้นบ่ คือเอาไป
บ่บ่ อกร่องนะเนี่ย
บักม่วงบ่
อืม กู
<laughs>
อีหลีตั่วล่ะ
โอ้ย ลมเย็นดีเป็นตานอน
อุ้ย นกมึงเบิ่ง
เออ คือหลายแท้
ป๊าด ปิมปิมปิมมึงเห็นบ่น่ะ
ป๊าด มึงพู้น
อือ
มันบ่ได้มีแค่ที่มึงเห็นเดะนั่นน่ะ
อุดมสมบูรณ์คักเว้ย
มันมีสอง สองอันนี้เลยเดะนั่นมึง สองกลุ่มเลยเดะน่ะ
สีดำกับสีขาว
เออ
เห็นแนวนี้กูเลยอยากกินลาบนก
โอ๊ย อยากกินแต่แนวแปลกแปลกเนาะมึงเนาะ
หากินตั่ว เบิดเงินเนาะ สุดช่วงนี้
อีกแล้วบ่
หากินพอมุมปากมุมคอผัว ลูกผัวแหน่ก็ปานนั้น
เป็นหยังคือสิสุด ก็ไสว่าเฮ็ดงาน เก็บผักไปขายอยู่
อย่าปากดังก็สิสุดตั่ว เงินไปซื้อเลขเบิดงวดนี้น่ะ
เอ้า อีฝน มึงยังบ่เซาซื้อเลขอีกบ่
กูว่าสิเซาล่ะ มันเซาบ่ได้ มีวัดใดเขารับออกเลขอยู่บ่
โอ้ย เศร้านะมึงนะ
พากูไปแหน่
โอ๊ย แต่ก่อนถ้ามึงเฮ็ดได้น่ะมันก็ออกได้ แต่ก่อนกูก็ซื้อเลขของมึงนี่ล่ะ ตอนนี้กูเซาซื้อโดนแล้วเดะ
กูเซาบ่ได้หั้นติ มันเข้าอยู่ในสายเลือดกูแล้วนี่
โอ้ย เซาได้มึงก็เซาเด้อฝน เดี๋ยวมึงซื้อหลายหลายนี่ เบิดโตได้ขายฮอดนาพู้นเดะ
กูย้านบ่เหลือติ ย้านขายฮอดนาทุ่งน้อยอีกต่างหาก
โอ้ย กูเว้าให้มึงสำนึกเดะนี่ กูบ่ได้เว้าให้มึงมาเว้าหยอกเว้าหัวกู
ก็อีหลีเนาะมึง งวดว่างหั้นกูก็ว่ากูสิบ่ซื้อ ฮอดงวดนี้ใจกูเป็นฮำฮิฮำฮ้อน
ซื้อมึงเคยถูกอยู่บ่
บ่เคย บ่เคยถูกจักเทื่อ
นั่นล่ะ มันถูกยากเดะมึง ซื้อจนมึงเฒ่าตายก็จักสิถูกบ่นี่
ตั้งแต่กูจำความได้ ตั้ง ตั้งแต่กูซื้อเลขมา โดนเติบแล้วล่ะ กูถูกอยู่ดอกสองเทื่อ นอกนั้นก็ถูกคือกัน
อืม ถูก
ถูกแดกหั้นติ
เออ มึงรู้บ่ ช่วงนี้เขาแฮ่งมีข่าวว่าจ้างคนมาเป็นหน้าม้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
เรื่องจริงบ่ปิม
เออ มันบ่แม่นว่าไผสิถูกง่ายง่ายเดะมึงเลขน่ะ เลขใดเป็นตาออกแหน่เขาก็อั้น
โอ๊ย ก็แม่นความมึงหั้นล่ะ เอาเงินไปซื้อแนวอื่นดีกว่าเนาะ มึงว่าบ่
ก็แม่น ซื้อหลาย ซื้อเข้าไปเลขนั่น เดี๋ยวมึงก็บ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน เดี๋ยวมึงก็ผิดกับผัวอีก
ก็เริ่มแล้วล่ะ เริ่มสิผิดกันล่ะ
ผิดมาตลอดอยู่แล้วบ่แม่นบ่
เออ ก็ผิดมาตลอด แฮ่งมาซื้อเลขดู๋ดู๋นำนำแนวนี้ แฮ่งผิดดีมึง
มึง โชคลาภนั่น มันบ่แม่นไผสิมีกันง่ายง่ายเดะ
ก็แม่นอีกนั่นล่ะ
เฮ้ย เซาได้ก็เซาเด้อ ก่อนที่มึงสิเบิดตนเบิดโต เบิดกับผู้บ่าวส่ำน้อยบ่พอยังสิมาเบิดกับเลขอยู่
เรื่องนั้นก็ความสุขทางใจกูก็เซาบ่ได้คือกัน
เออ ก็เรื่องผู้บ่าวส่ำน้อยมึงเซาบ่ได้ เรื่องเลขมึงก็ต้องเบาเบาลงแหน่
โอ๊ย ก็พยายามอยู่นี่ล่ะ
กูว่ามึงเอาเงินซื้อเลขไปซื้ออย่างอื่นนี่มันสิดีกว่าอีก
ซื้ออิหยังล่ะซื้ออย่างอื่น
เอ้า มึงบ่เคยได้ยินบ่ ซื้อเลขได้กระดาษ ซื้อสาดได้ฮอดปูนั่ง
เออ แม่นความมึง
เออ
อือ คิดดีว่ะอีปิม
มึงรู้บ่ เดือนหนึ่งนี่มึงซื้อเลขอยู่จักเทื่อ
เดือนหนึ่งกูก็ซื้อเลขอยู่สองเทื่อหั้นแหล้ว
เออ ทุกเทื่อที่มึงซื้อเลขนี่มึงก็ซื้อสาด ซื้อซื้อซื้อ ไอ้วันที่หนึ่งก็ซื้อผืนหนึ่ง วันที่สิบ สิบเท่าใดเกาะ
สิบหก
สิบหกก็ซื้ออีกผืนหนึ่ง
อือ
เดือนหนึ่งมึงก็สิได้สาดสองผืนบ่ แล้วปีหนึ่งเลขออกอยู่จักเทื่อ
ยี่สิบสี่เทื่อ
เออ มึงก็สิ สิได้สาดยี่สิบสี่ผืน
ป๊าดโถ มึงสิให้กูเอาสาดไปเฮ็ดหยังกะดักกะด้อบัดนี้
เอ้า สิเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ตั่ว เอามาปูรอบทุ่งนามึงก็ได้ตั่ว เอาไปปูเบิ่งหมอลำ ไปม่วนเบิ่งหมอลำก็ยังได้เลย
หรือว่าสิเอาไปปู
อิหยังของมึง <laughs>
ก็ได้ แม่นบ่ <laughs>
เนี่ย ถ้ามึงซื้อเลขก็ได้แต่กระดาษที่มีตัวเลข
เออ
บ่ได้ใช้หยังเอาไปเผาถิ้ม
แต่ว่าเราซื้อสาดได้ฮอดปูนั่ง
เออ คิดได้แนวนี้ก็ดีแล้ว
ปูนั่งเบิ่งหมอลำกับผู้บ่าวส่ำน้อย
เออ ก็นั่นแหละ
ปูนั่งกับผู้บ่าวส่ำน้อย
อืม
<laughs> แม่นบ่
เออ ถ้ามึงบ่รู้จะเอาไปเฮ็ดหยังก็เอาไปถวายวัดก็ได้บุญ ดีกว่าสิซื้อเลขเดะมึง บ่ได้หยังแถมมีแต่เสียกับเสีย ถูกกินพร้อม
อือ กูก็สิพยายามหั้นล่ะปิม แต่ว่าเรื่องนี้มันก็สิยากแหน่ มันก็เป็นความมักของไผของมันเนาะ
ก็เอาเงินมาซื้อสาด มึงก็สิได้บ่ต้องมีเงินซื้อเลข เข้าใจบ่
เออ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 
โอ้
งวดหน้ากูสิบ่ซื้อเลข กูสิซื้อสาด
เออ
งวดต่อไปกูก็สิบ่ซื้อเลข กูสิซื้อสาด
ซื้อไปเลยนี่เริ่มตั้งแต่งวดหน้าเลยนี่
ซื้อแม่มันแต่สาดนี่ล่ะ อืม พออีกสองสามปี กูก็สิเปิดร้านขายสาด
เออ
<laughs> มึงว่าบ่
อย่างน้อยก็ได้ขายสาดก็ได้เงิน
เออ เออ มึงความคิดดี
เออ สองสามปีนั่นกูว่ามึงได้เงินหลายกว่าถูกเลขงวดหนึ่งอีก กูสิถูก
สรุปแล้วกูต้องเฮ็ดธุรกิจ
อืม
ขายสาด
แม่นเอาเงินซื้อเลข
อืม มาซื้อสาด
ไปซื้อสาด <laughs>